สวัสดีครับ เนี่ยครับผม ผมจะมาเล่าอาการต่อจากที่ลงไว้เมื่อก่อนนะครับ ผมกินตัวนี้อยู่ครับ GRD ได้ 20 กว่าวัน อาการผมดีขึ้น 85% แล้วครับ จาก 0% ที่แทบไม่มีความหวังอะไรเลย ตอนนี้อาการผมดีขึ้นมาก และอาการถ่ายยากของผมตอนนี้บอกได้เต็มปากครับว่าถ่ายง่ายครับผม เพราะเป็นคนเป็นกรดไหลย้อนทุกคนจะถ่ายยากครับ สารอาหารในเลือดน้อย แล้วก็น้ำหนักจะลด เชื่อไหมครับว่าผมน้ำหนัก 130 กิโล ผมน้ำหนักเหลือ 78 กิโล ผมหมดหวังทุกอย่าง เสียหน้าที่การงาน เสียสุขภาพจิต และเป็นแพนิคร่วม อาการแพนิคของผมดีขึ้นครับผม จากที่ผมไม่เคยคิดว่ามันจะหาย เหมือนตายแล้วเกิดใหม่ครับ ตอนนี้ผมกินได้ทุกอย่าง กรดไหลย้อนผมก็หาย ไม่เชิงว่าหายแบบปกตินะครับ แต่เราต้องกินไปเรื่อยๆก่อน จะได้หายปกติ ถามว่ากรดไหลย้อนผมมีไหม ตอนนี้ไม่มีเลยครับผม ผมกินได้ทุกอย่าง ทั้งน้ำพริก หมูทอด นี่แหละครับ สิ่งที่คนที่กรดไหลย้อนต้องห้าม แต่ผมกินได้ สังเกตนะครับ ตอนนี้น้ำหนักผมขึ้นเป็น 85 แล้วครับ ผมดีใจมาก ผมดีใจจริงๆ ถ้าไม่มียาตัวนี้ ผมไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง อาการเวียนหัวก็หายครับผม เพราะลำไส้เราดีกระเพาะเราดีขึ้น ถ้ามียาตัวนี้รับรองว่าคุณก็หายเหมือนกัน อาการของผมนะครับ ตอนนี้จะอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับผม ตอนนี้ 85% แล้วครับ จาก 0% จากที่คนหมดหวังจริงๆครับ ท้อแท้ในชีวิตจริงๆ ยาตัวนี้ครับช่วยผมไว้จริงๆ